ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะเอาใจท่านนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำนะคะเพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำนั้นฮอตเหลือเกินนะคะจากประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางโดยเฉพาะลิเบียที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะในการลงทุนนั้นใครที่กำลังถืออยู่หรือว่าใครที่กำลังจะเข้ามาลงทุนเนี่ยจะเป็นอย่างไรวันนี้มาพูดคุยกันสดๆค่ะกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สองศูนย์สี่ห้านะฮะวันนี้ทองคำแท่งขายออก
อ่า
ค่ะ
แพงไหมฮะ
ก็ถามว่าแพงไหมก็ก็สูง แต่ว่ามีโอกาสสูงกว่านี้ไหมก็ยังมีโอกาสค่ะ
ยังมีอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
มองยังไงทำไมถึงถึงถึงคิดว่ามีขนาดนั้นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์อะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางหรือเปล่า
ค่ะ อย่างเออเรามองในภาพรวมนะคะ อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นปีว่าปีนี้ทาง YLG เองก็ให้ไว้ว่าสูงสุดน่าจะเห็นประมาณสัก พันหกร้อย เหรียญยู
ครับ
เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่าถ้าเทียบเป็นราคาบาทต่อบาทนะคะ
โห
ก็น่าจะเห็นสักประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน จนถึง สองหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำนะคะก็
อืม ครับ
ถ้า สถานการณ์ถ้าเราตัดสถานการณ์ของเอ่อทาง
อืม ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางออกนะคะ คือเรามองในแง่ของ
ค่ะ
demand กับ supply เฉยๆ เอามาชนกัน
ครับ
ก็มันก็ไม่
อืม
match กันแล้ว อย่างสมมติว่าถ้า demand ออกมาก็คือว่าความต้องการในการซื้ออย่างจีนเพิ่มขึ้น อินเดียเพิ่มขึ้น สอง ประเทศรวมกันก็ประมาณสัก พันสามร้อย ตัน แต่ว่า supply คนขายทุกๆ ปีก็ขุดได้อยู่แค่ประมาณสัก สองพันหกร้อย ตัน
อืม
เท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าแค่จีนกับอินเดียก็เหมาไปครึ่งหนึ่งละ ของปริมาณทองที่ขุดได้ทั้งปี
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้รวมถึงกองทุนต่างๆ ทองคำกองทุนทองคำที่เพิ่มขึ้น หรือว่า
อืม
investment ทั่วไป
ครับ
นักลงทุนทั่วไปที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นมาค่ะ
คือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยคุณมนต์ก็มองว่าอ่าราคาทองอาจจะมี
อืม
ก็ขึ้นอยู่แล้วใช่ค่ะ
การปรับตัวขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่นี่มันมีสถานการณ์เฉพาะด้วยที่ตะวันออกกลาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มันส่งผลให้เอ่อเขาเรียกอะไรนะไอ้ความเสี่ยงต่ำอะไรอะ
ความมั่นใจ safe haven ไง
เออ safe haven มันมัน
อ่าใช่
อ่า
กลับมาอีกทีหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่
ก็ไปเป็นทองคำใช่ไหมคะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าอย่างถ้าเราไปดูตอนสถานการณ์ตอนลิเบียที่มีปัญหาเมื่อประมาณสักสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นทองคำอยู่ประมาณสัก พันสามร้อยแปด เหรียญ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จากลิเบียเอ่อพูดผิดค่ะ อียิปต์
อียิปต์
ก่อนค่ะพอจากอียิปต์ตอนนั้นขึ้นมาเป็นลิเบียตอนนี้อยู่พันสี่ร้อยสิบสี่
อ่า ค่ะ
เหรียญในช่วง สามอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
เท่ากับขึ้นมากับเกือบประมาณ ร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้
ค่ะแต่ว่าพันหกร้อยเหรียญที่คุณฐิภามองมองมอง
ค่ะ
new high ในปีนี้นะคะคืออันนี้ยังไม่รวมสถานการณ์ของตะวันออกกลางเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ คือเรามองในแง่ของ demand supply ทั่วไปที่ที่เป็นการชนซ้ายกับขวานะคะแต่ว่า
โอ้โห อืม
ในแง่ของสถานการณ์ตะวันออกกลางเองอาจจะเป็นตัวผลักที่ทำให้ขึ้นมาเร็วขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายมันก็จะกลับมาในแง่ของที่เป็นปัจจัยพื้นฐานโดยรวมค่ะ
ค่ะแต่ว่าเส้นการปีนี้เนี่ยมีจังหวะให้นักลงทุนนี่เข้าไปลงทุนได้หลายรอบไหมคะคุณมนต์
อืม
ก็เป็นไปได้คือปีนี้ราคาทองคำก็
ประเมินยังไงบ้าง
เหมือนทุกปีนะคะ ก็จะไม่ได้ขึ้นเลยทีเดียวก็ขึ้นแล้วก็จะมีการย่อ
อืม
ทุกครั้งที่มีการย่อก็ยังสามารถทยอยสะสมทำกำไรได้อยู่
ค่ะอย่างจังหวะนี้เอาเอาเอาทั้งสองขาเลยแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ถืออยู่นี่จังหวะนี้ไทยขายทำอะไรเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน
คือ แล้วแต่แล้วแต่กลยุทธ์ของนักลงทุนค่ะ ถ้านักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาว
อืม
อืม
ก็ยังสามารถถือใกล้ๆ พันหกร้อย เหรียญสามารถทำกำไรได้
ครับ
แต่ถ้าหลายคนที่เน้นลงทุนระยะสั้นซื้อซื้อขายขายก็แนะนำให้ลงทุนตามกรอบ
อืม
โดยรอบนึงก็อาจจะได้กำไรประมาณ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้ามีคำถามนะครับก็ เอส เอ็ม เอส มานะฮะสี่ห้าสามห้าสี่สี่สี่นะครับแล้วก็ถ้าคำถามมาแล้วก็เดี๋ยวจะถามกันสดๆเลยนะครับอ่ะผมถามต่อเมื่อกี้คุณมนมองแล้วว่าไอ้จังหวะการทำกำไรมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะสี่สิบเหรียญเหรอ
อืม ค่ะ
ประมาณอย่างอาทิตย์นี้นะคะคุณติดถ้าเรามาดูต่ำสุดเนี่ยอย่าง
อ่า
YLG ให้กรอบอาทิตย์ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ
ครับ
แล้วก็สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญภายในหนึ่งอาทิตย์นักลงทุนก็สามารถทำกำไรได้อยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สี่สิบ เหรียญ แล้วพอเรามาดูวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วใช่ไหมคะ โลสุดต่ำสุดของอาทิตย์นี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด เหรียญ
ครับ
สูงสุดจนถึงปัจจุบันก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด เหรียญ ก็บวกลบก็ประมาณสักยี่สิบกว่าเหรียญได้ เกือบเกือบสามสิบ
อ่า
เหรียญค่ะ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยผมถามอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ค่ะ
เวลาเล่นรอบ
ค่ะ
มันต้องเอาคนไทยอ่ะ
ค่ะถ้าถ้าถ้าคิด
เป็นเป็นดอลลาร์แล้วมัน
งงใช่ไหมคะ
ยากอ่ะ
ถ้าคิดถ้าคิดเป็นเงินประมาณ
เออ
สามสิบ เหรียญตกประมาณสัก สามร้อย บาท
สามร้อยบาทก็ขาย
อ
ใช่ค่ะ
ทำกำไรเถือะ
ม
ใช่ใช่ค่ะก็คือใช่
รอบหนึ่งใช่ไหมหลังจากนั้นก็มารอ
ก็คือสามารถเล่นตามรอบได้
อันนี้เล่นสั้น
ก็คือ
อืมอืม
ดูแนวรับแนวต้านอย่างทาง YLG เองทุกๆวันจันทร์นะคะ
อืม
เข้ามาดูบทวิเคราะห์ก็ได้ หรือว่าตามตามรายการก็ได้
อืม
ครับ
ก็จะมีบอกอยู่แล้วว่ากรอบอาทิตย์นี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ขาย แต่ว่าก็เน้นอย่างเดียวเลยว่ากลยุทธ์ช่วงนี้ก็คือต้องซื้อก่อนถึงจะขาย ไม่ว่าจะเป็นทองคำ Gold Future เองก็ตาม ไม่เน้นให้ขายก่อนแล้วค่อยมาซื้อ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ทองคำอะไรก็ตามที่ออกมาช่วงนี้คือยังเป็นไปได้ที่จะมีข่าวแย่ๆออกมา
อืม
พวกนี้จะผลักให้ราคาทองคำไปได้เร็วแล้วก็ไปได้แรง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ มีคำถาม มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกขาหนึ่งที่บอกว่าใครที่อาจจะพอร์ตว่างอยู่
ค่ะ
อยากจะเข้าไปหาจังหวะเข้าไปรับนะคะ หรือว่าคนที่อาจจะยังไม่เคยลงทุนทองเลย เอ้ยแต่เห็นคนเก็งกำไรเยอะจังเลย
ค่ะ
อยากจะเข้ามาบ้าง
ค่ะ
แนะนำยังไงบ้างคะ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้เนี่ยควรเข้ารับมันแหมสูงเหลือเกินนะคะ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะตอนนี้ก็
เนี่ยค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ สองหมื่น กว่าๆคือแนะนำว่ารอให้จังหวะมีการย่อตัวลงมานะคะ
อ่า อืม
โดยที่ถ้าดูเป็นราคาทองต่างประเทศนะคะ ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ
ครับ
อืม
ก็สามารถทยอยสะสมได้ หรือว่า
ค่ะ
ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แถวๆนั้นก็สามารถเริ่มทยอยสะสมได้ค่ะ
อื
โอ้จะได้เห็นเหรอเพราะว่านี่มันขาขึ้นอย่าง
ม ไม่แน่ไม่แน่
ค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์นี่ขึ้นมาเกือบพันบาทเหมือนกัน
ไม่แน่นะคะเพราะว่า
อ๋อ
นะ
ใช่ เพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นมา ถ้าเทียบเป็นราคาทองต่างประเทศนะขึ้นมาร้อยเหรียญหรือว่าขึ้นมาพันบาทเวลาขึ้นร้อยเหรียญน่าจะมีการย่อสักสามสิบเหรียญ
ครับ อืม
แสดงว่าพันบาทก็น่าจะมีโอกาสเห็นย่อสักสามร้อยบาทแต่ก็ไม่เสมอไปนะเพราะถ้าเสมออย่างนี้ทุกคนก็จะกำไรทุกรอบถูกไหมคะ
สามร้อย ถูกต้อง
ก็คือมันอาจจะขึ้นพันหนึ่งร้อยพันสองร้อย
<laughs> มัน มันคงไม่มีใครเจ๊ง
คือขึ้นลงอาจจะเป็นบวกลบนิดๆหน่อยๆประมาณนี้แต่คือทุก
อ่าอ่า
ค่ะ
ครั้งที่จะขึ้นอย่างรอบนี้ถ้าจะขึ้นให้แข็งแรงจะต้องย่ออีกสักนิดนึงก่อนเพื่อที่จะไปต่อ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่ะคำถามผมก็คือว่าอ่าถ้าคนที่เล่นฟิวเจอร์ตอนนี้คนที่เล่นฟิวเจอร์พอร์ตยังว่าง
ค่ะ ค่ะ
จะไปซื้อดักที่คือมันควรอยู่สถานะไหนซื้อหรือขาย
ค่ะ ต้องต้องซื้ออย่างเดียวค่ะตอนนี้ คือ พวกนี้คือเรายังมีสถานการณ์ของทางเอ่อทางลิเบียใช่ไหมคะก็คือในประเทศในโซนตะวันออกกลางนะคะซึ่งดูแล้วอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะทำให้มันดีขึ้นถูกไหมคะดังนั้นตอนนี้เองถ้าเราดูข่าวรายวันกระแสข่าวก็แรงขึ้น
ครับ อ่า แล้วไปซื้อที่เท่าไหร่ฮะซื้อซื้อซื้อที่สองพันไอ้สองหมื่นเท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นบาทไทย
ก็ก็ยังยังแนะนำอยู่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเพราะว่าถ้า
อื
อ๋อ
มาซื้อสองหมื่นสี่ร้อย
ม
นี่จะเป็นแทบจะเป็น new high
อ่า
อ่
ของแทบ
อ่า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 
า
จะเป็น high เดิมอยู่แล้วแทบจะเป็นจุดซื้อบนดอยอะค่ะตอนนี้
อ๋อ ครับอืมอืม
อืมเดี๋ยวจะไปติดยอดดอย
ค่ะถามว่าไปได้อีกไหมก็อีกแต่ว่าก็น่าจะย่อก่อนที่จะไปอีกค่ะ
อืม
อืม
อืมก็คือทางเดียวกันกับทางเอ่อคนที่เล่นทองคำแท่ง
ค่ะเหมือนกันค่ะก็ไม่ไม่เน้นว่าให้ขายก่อนเพราะว่าถ้าเราดูภาพใหญ่ของทองคำปีนี้เป็นขาขึ้นแล้วเราจะไปขายก่อนทำไมเราก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ซื้อก่อนถูกไหมคะค่ะ
อืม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 
อืมค่ะเอาอีกสักคำถามนะคะจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแต่ว่าก็ต้องขอถามเสริมเข้าไปด้วยคือจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมถามมาว่าปลายสัปดาห์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะจะทองจะขึ้นไปสูงสักเท่าไหร่ก็คือเป็นว่าถ้าหากว่าสถานการณ์
ค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าลิ
โอ้ถามถามเลขใช่ไหมคะ
อ่าใช่เอาเป็นว่าสถานการณ์ของลิเบียเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันยังรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังอยู่ทีท่าว่าโอ้โหยังหาทางออกไม่ได้
ค่ะ
อ่า
เนี่ยมันจะผลักให้ขึ้นไปสักประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ คือคือเรามองว่ากรอบอาทิตย์นี้สูงสุดก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ อะนะคะถ้าถ้ามี
ครับ
อืม
error ก็สัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แต่เชื่อว่ายังจะไม่ทำ new high
อืม
อืม
ของของของอาทิตย์นี้นะคะแต่เร็วๆนี้อาจจะมีโอกาสได้เห็น
ค่ะ
new high อาทิตย์หน้า อาจจะมีโอกาสนะคะเพราะว่าถ้าเรามาดูสินทรัพย์ตัวอื่นอย่าง
ครับ
ตัวเนื้อเงินเอง silver เองก็ตามตอนนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณสามเหรียญกว่าๆซึ่งเป็นสูงสุดในประวัติการที่เคยมีมาละคือ
ค่ะ อืม
อืม
silver แซงทองคำไปละส่วนตัวน้ำมันเองก็ขึ้นมาแตะร้อยเหรียญถือว่าเป็นราคาที่สูงสุดในรอบสามปีที่ผ่านมาก็คือทั้ง
ค่ะ
silver กับน้ำมันไปละเหลือทองคำอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
ซึ่งก็มองว่าน่าจะไม่ไกล
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ณตอนนี้นี่เห็นเมื่อสักครู่คุณมนต์ไปเช็คด้วย
ค่ะ
ราคาทองคำตลาดโลกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เหรียญ ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ก็ก็ถือว่ายังบวกใช่ไหมคะ
ปรับเพิ่มขึ้น
ก็ก็ยังถือว่าบวกอยู่ดีใช่ค่ะถ้าเทียบจากเมื่อวานนี้ที่ตลาดปิดประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เหรียญประมาณ
อืมขึ้นมานิดหน่อย
ค่ะ
งั้นผมถามอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ตอบได้ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือมันอาจจะฟันธงไปหน่อย
ค่ะ
กัดดาฟีอยู่ในตำแหน่งต่อ
ค่ะ
กับกัดดาฟีออก มันต้องมีผลละเรื่องของทองคำเพราะว่ามันต้องมีผลเรื่องของน้ำมัน
อ่า
ค่ะ
คุณมนมองยังไง
คือมันมองว่าเวลาจะอยู่ต่อหรือจะออก คือเป็นเคสแบบไหน คือเอ่อสถานการณ์มันดีหรือเปล่า เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่หรือจะออกคือสุดท้ายมันจะอยู่ที่ว่าสถานการณ์ตอนที่ออกไปหรือจะอยู่ต่อ
อ่าอ่าอ่า
มันคลี่คลายในทิศทางที่เป็น ถ้าคลี่คลายในทิศทางที่ดี
อืม
เหมือนตอนสถานการณ์อียิปต์ตอนนั้นก็ส่งผลให้ราคาทองลดลงมานิดหน่อยนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าออกไปในลักษณะที่มันยิ่งรุนแรงขึ้นนะคะ อันเนี้ยก็น่าจะเป็นการที่ผลักทำให้ราคาทองสูงขึ้น แล้วนอกจากลิเบียเอง
อืม
โดมิโน
ประเทศอื่นๆล่ะคะถูกไหมคะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันจะมีหลายๆประเทศแต่ว่าตอนนี้ที่ลิเบียคนให้ความสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าลิเบียเป็นประเทศที่เป็นแหล่งผลิตน้ำมันถูกไหมคะอย่าง
อืม
ค่ะ
อิตาลีเองนำเข้า จากถ้าเทียบปริมาณน้ำมันที่อิตาลีนำเข้าจากก็คือประมาณ
ครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ
อืม
พอชั่นทั้งหมดที่อิตาลีนำเข้าจากประเทศอื่นๆดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้าประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางที่นอกจากถ้าลิเบียเคลียร์แล้วประเทศอื่นๆล่ะคะเพราะมันก็ยังมีหลายๆประเทศที่ที่ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่เหมือน
อ
อืม
กันืค่ะ
มอืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเอ่อเรื่องกลยุทธ์การลงทุนดีกว่า
ค่ะ
YLG แนะนำเล่นสั้นเล่นยาวเล่นกลางเล่นยังไงดีคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่นักลงทุนว่าว่าเป็นนักลงทุนแบบไหนชอบลงทุนสั้นกลางหรือว่ายาวรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนแต่ว่าปีนี้ต้องบอกเลยว่าต้องระวังสำหรับนักลงทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาทองเหวี่ยง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ปรับขึ้นลงค่อนข้างเยอะภายในวันภายในอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นราคาทองเองหรือปัจจัยค่าเงินบาทเองก็ตามแปลว่าอะไรแปลว่ามีโอกาสทำกำไรเยอะแล้วก็มีโอกาสขาดทุนเยอะดังนั้นถ้าจะเข้ามาลงทุนต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นก็คือต้องติดตามข่าวอย่างมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาว ถ้าเราดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน คือเชื่อว่ายังไงก็รอจังหวะย่อแล้วยังสามารถถือแล้วรอไปขายอีกครั้งแถวๆประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ
อืม
ก็ยังทำได้ค่ะ
นะคะก็เกตก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อออนซ์นะคะก็ติดตามแล้วกันค่ะสำหรับเรื่องของการลงทุนในตลาดทองคำนะคะก็จังหวะต่อไปถ้าหากว่าราคาทองคำร้อนแรงหรือว่ามีมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคุณมนต์อีกต้องเรียนเชิญมาอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้